ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทางช่อง YouTube บ้านไร่ใบตองผมนะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตนะครับ สวนอินทผลัมนะครับของผมนะครับ ซึ่งเป็นแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่ผมเพาะเมล็ดไว้นะครับ ไม่ใช่แปลงเนื้อเยื่อนะครับ เป็นแปลงเพาะเมล็ดนะครับ ที่เรา สั่งเมล็ดนำเข้ามาจากประเทศคูเวตนะครับ แล้วก็นำมาเพาะเสร็จแล้วก็นำไปตรวจเนื้อเยื่อ ไม่ใช่ตรวจเนื้อเยื่อนะครับขออภัยไปตรวจ แลบแยกเพศนะครับ จาก คณะเกษตรศาสตร์มหาลัยนเรศวรนะครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ โดยการส่งตัวอย่างใบนะครับ ไปตรวจแยกเพศแล้วผมก็มาปลูกไว้ตรงนี้ก็คือเป็นเพศเมียนะครับ ที่ที่นำมาปลูกไว้นะครับ พันธุ์แรกที่ผมจะพามาดูนะครับ ต้นพันธุ์ ชนิดนี้นะครับ คืออัสก้านะครับอัสก้าเป็นสายเทพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ทางสายคนที่ สนใจอินทผลัมได้ได้มีการชิมแล้วว่ารสชาติดีนะครับผมตัวนี้เป็นอัสก้านะครับ แต่ว่าเป็นอัสก้าเพาะเมล็ดนะครับ ที่เมล็ดนำเข้าจากประเทศคูเวตนะครับผม ส่วนตอนเนี้ย เนื้อเยื่อของอัสก้าเนี่ยนำเข้ามาเท่าที่ทราบมามีแค่ไม่กี่ต้นนะครับ มีมาล็อตเดียวแล้วก็ไม่มีมาอีกเลยนะครับ มีแค่บางส่วนนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ออกผลผลิตนะครับ ส่วนมากจะเป็นหน่อนะครับอัสก้าที่นำเข้ามาจากประเทศคูเวตนะครับผมแถวนี้ทั้งแถวนะครับ เป็นอัสก้าหมดเลยนะครับผม เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมันมันมีเริ่มแทงดอกแล้วนะครับ แทงจั่นแล้วแต่ว่า ผมไม่ดูดูแลมันแล้วก็มันแห้งแล้งนะครับ มันก็เลยร่วงไปไม่ได้ผสมเกสรนะครับ เดี๋ยวปีนี้น่าจะเริ่มติดเยอะนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งพันนะครับ ทางด้านโน้นนะครับ อ่าครับผมมาทางด้านนี้ต่อนะครับ สายพันธุ์ตรงนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์เบรมนะครับเบรมนะครับเบรมก็เป็นสายพันธุ์เทพอีกชนิดหนึ่งนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ต้นนี้ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี้ยติดลูกแล้วนะครับ ผมติดลูกแล้วนะครับ ได้ชิมแล้ว รสชาติสีสันนะครับ โอเคเลยนะครับ ผ่านเหมือนต้นแม่เลยนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ เพี้ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ถือว่า เพี้ยนเยอะนะครับ ผมตัวนี้เป็นเบมเบมก็เป็นเบมเพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับ เมล็ดนำเข้าจากประเทศคูเวตเหมือนกันนะครับ ผมแล้วก็ส่งตรวจเพศที่คณะเกษตรศาสตร์มนเหมือนกันนะครับ เบมตรงนี้ก็จะเป็นเบมทั้งแถวเลยนะครับ ยาวไปโน่นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์ต่อไปนะครับ สายพันธุ์ด้านโน้นนะครับ เป็นสายพันธุ์ อัมเอดดาฮาน อ่าครับผมสายพันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ อัมเอดดาฮานนะครับ เป็นเพาะเมล็ดนำเข้าจากประเทศคูเวตเหมือนกันนะครับ ผม ตัวนี้นะครับก็อัมเอดดาฮานเนี่ยจะโตเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับ เมื่อปลูก พร้อมกันเปรียบเทียบกันนะครับนะครับ ตัวนี้อัมเอดดาฮานนะครับ ดูครับแถวถัดไปนั่นเป็นเบมนะครับ แถวแรกที่ผมพาไปดูโน่นก็คือว่า อัสกานะครับ การเจริญเติบโตเบมอัสกาเท่าพอๆกัน แต่ว่าอัมเบดดาฮานจะโตเร็วกว่านะครับผมตัวนี้ ปีนี้น่าจะเดี๋ยวฤดูกาลที่หน้าที่จะมาถึงเนี่ยน่าจะติดลูกแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเมล็ดนำเข้าจากคูเวตแล้วก็ส่งตรวจเพศที่คณะเกษตรศาสตร์มนเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวต่อไปไปดูสายพันธุ์ทางด้านโน้นนะครับเป็น Beginning Josie นะครับ อ่ามาครับมาถึงแล้วสายพันธุ์ Beginning Josie นะครับ สายพันธุ์แถวนี้นะครับ อ่าปีนี้ก็ติดผลนะครับให้ชิมแล้วนะครับติดผลให้ชิมแล้วสองต้นนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสีแดงนะครับผลกลมเนื้อร่วนซุยเหมือนเหมือนอ่าพุทราเลยนะครับผม ถือว่า ผ่านแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมว่าไม่ ไม่ไม่น้อยหน้าสายพันธุ์อื่นเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ Beginning Josie หรือว่าบาฮีแดงนะครับผมเนี่ยนะครับ เนี่ยทั้งแถวเลยนะครับไปทางด้านโน้นนะครับ นะครับ นี่คือ Beginning Josie หรือบาฮีแดงนะครับผม สายพันธุ์ด้านข้างตัวนี้เห็นไหมครับอัมเบดดาฮานนะครับปลูกพร้อมกันเพาะเมล็ดพร้อมกันนะครับลงดินพร้อมกันทุกอย่างทำพร้อมกันหมดแต่ว่าอัมเบดดาฮานโตเร็วมากนะครับ นะครับตัวนั้นตัวนี้ก็คือ Beginning Josie ส่วนแถวด้านริมนู้นนะครับด้านริมด้านริมทุ่งนาด้านนู้นนะครับเป็น โจซี่นะครับโจซี่สีแดงเหมือนกันนะครับ ก็การเจริญเติบโตของโจซี่จะจะช้ากว่าเพื่อนนะครับ ด้านโน้นนะครับเป็นโจซี่นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยฤดูกาลหน้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับน่าจะติดผลให้ชิมหลายๆต้นแล้วล่ะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้คอมเมนต์กันได้นะครับสวนผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมตัวนี้เป็นสายพันธุ์เพาะเมล็ดนะครับแปลงศึกษาทดลองของผมนะครับส่วนเนื้อเยื่อก็พอมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ที่ที่สวนผมเนี่ย สายเพาะเมล็ดเนี่ยผมเพาะเมล็ดจากเมล็ดนำเข้าทั้งหมดนะครับก็จะมีสาย อัมเอสดาฮานบิกินิ่งโจซี่โจซี่ เบรมแล้วก็อัสกานะครับส่วนมากก็จะเป็นสายพันธุ์กินสดทั้งสิ้นนะครับ โดยการเพาะเมล็ดแล้วก็ส่งตรวจแยกคัดแยกเพศที่คณะเกษตรศาสตร์มหาลัยนเรศวรนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ลงแปลงก็จะนำมาลงแปลงไว้ตรงนี้ไว้เฉพาะแค่ตัวเมียนะครับส่วนที่ผลของการตรวจเพศตรงแค่ไหนผมคิดว่าตอนนี้เท่าที่ผมลงไว้แปลงนี้นะครับเท่าที่ตัวที่แทงจั่นออกมานะครับเป็นตัวเมียทุกต้นนะครับ ยังไม่มีปรากฏว่าผิดพลาดเป็นตัวผู้นะครับเท่าที่ผลแลบตรวจออกมานะครับผมก็ถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าผลการตรวจเพศเป็นยังไงมีการผิดเพี้ยนไหมนะครับแล้วก็มีรสชาติเป็นยังไงในแต่ละสายพันธุ์นะครับถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ